กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนนะคะว่าจะมีฝนตกชุกหนาแน่นทั่วไทยแม้ว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูยังเคลื่อนตัวมาไม่ถึงประเทศไทยก็ตาม คนไทยก็ต้องเตรียมเฝ้าระวังกับฝนที่จะต้องตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
กรมอุตุเตือนทั่วทุกภาคจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ เพราะว่าหลังจากที่พายุโนรูค่ะเคลื่อนเข้าบ้านเราที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี พายุก็มีทิศทางเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยนะคะ เคลื่อนผ่านที่จังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด แล้วก็จะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน และจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไปค่ะ ส่งผลทำให้ทั่วทุกภาคมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
This is probably one of the top 12, so the top dozen of all storms ever seen on this planet with a satellite or in person. That's how big this is. It is not as deep as Gilbert and Wilma in the Atlantic, but the wind speeds are higher than those storms because the eye is so small.
สวัสดีนะครับ พบกับ Travelwithlove at ภูชี้ฟ้า
With Love
ขณะนี้เป็นเวลา 5:40 นะครับ เดินทางมาก็บ่ายแล้วเนาะกว่าจะถึงแบบเย็นย่ำแล้วครับ มาฝนตกตลอดทางอีกเป็นไงครับ ถนนหนทาง
<laughs> นั่งตัวเก่งมาตลอดทางเลยค่ะ <laughs> ฝนตกด้วยเนาะหมอกก็เต็ม กลัวก็กลัว
ทางค่อนข้างแคบนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ชันด้วยเนาะ
อืมชันอยู่นะคะ
ผมเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วก็เอามอไซค์มาก็ไม่ค่อยรู้สึกหวาดเสียวเท่าไหร่ <laughs> แต่รถยนต์มารู้สึกแคบแล้วก็ฝนตกด้วยเนาะ ทางมันมืดด้วยแหละ หมอกลงเยอะ วิสัยทัศน์แย่หน่อย เดินทางลำบาก
มากับพายุฝนโนรู
คราวที่แล้วก็ไปเที่ยวกับพายุนะครับ รอบนี้ก็มากับพายุอีกตามเคยนะครับ วันหยุดตรงกับพายุเข้าตลอด ตอนแรกไม่ได้นอนโดมนี้เนาะ เรา จองกระโจมไว้นะครับ แต่ว่า มีคนแคนเซิล เจ้าของรีสอร์ทเขาใจดีเขาก็ ยกกระโจมให้นะครับ วันนี้จ่ายนิดแต่นอนเยอะ <laughs> นอนราคาแพงขึ้นเนาะ ตอนนี้เราก็ จองหมูกระทะไว้นะครับ เดี๋ยวรอเขาไปเตรียมเครื่องเตรียมอะไรให้เนาะ กะจะซึมซับบรรยากาศดีๆ กินหมูกระทะสักหน่อย
มีแต่สายฝนแล้วก็มีแต่หมอกที่ไม่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรเลย
คราวที่เรายังมีกีตาร์ไปนะครับ แต่ที่นี่เขาห้ามเอาเครื่องดนตรีมาเนาะ
ทุกอย่างห้ามกฎระเบียบเยอะอยู่นะคะ ถ้าคนที่จะมาศึกษากฎระเบียบของที่พักของแต่ละที่ให้ดีๆเนาะ ว่าแต่ละที่เขาอนุญาตให้ทำอะไรบ้างไม่ให้ทำอะไรบ้างนะคะเนาะ
ก็เคารพสถานที่เคารพ รีสอร์ทนะครับ เขาห้ามก็เราก็ไม่ฝืนเนาะ
เพราะว่าบางคนเขาก็มาแบบมาพักผ่อนจริงๆซึมซับบรรยากาศอยู่กันแบบ เงียบสงบอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วเจอกันที่หมูกระทะนะครับ
หิวแล้วท้องร้อง เหมือนเราไปเชียงรายอะลมหนาว ไปไม่อายก็เจอฝน แต่ภูชี้ฟ้ามีแต่
ขอแค่รอมาฟ้า อยากให้เธอได้กินค่ะมีวิตามิน ไม่ต้องกินของเพลง ขอแค่รอมาฟ้า อยากให้เธอแข็งแรงเก่งของเธอจะเด้งเด้งเหมือนสีแค่รอ ลา ลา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  ลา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 เพื่อนฉันเป็นชาวขาวชาวดอยดอยน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มาตั้งแต่เช้าหามุงยาวก็เรียงหุ้นซื้อเพื่อนชาวมองเขามีน้ำใจเอาเพลงหล่อมาให้เสมอปู่จึงกันทุกครั้งที่เธอฟังเสียงเธอฉันน่ารักจริงๆขอเอาแค่ลองมาฟังอยากให้เธอแค่เล่ เก่งของเธอจะเด้งเด้งเหมือนสีแค่ลอง ลา ลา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  ลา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 จบการแสดงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ อุณหภูมิที่โชว์ในโทรศัพท์ก็ประมาณ 18 องศาเนาะ ข้างนอกลมเย็นมากครับหนาว คาดว่าเช้านี้ก็ น่าจะ 10 หน่อยๆเนาะ ที่ ภูชี้ฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมบรรยากาศตอนเช้ากันนะครับ ถ้าอากาศมันเปิดเนาะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าพรุ่งนี้ฟ้าฝนจะเป็นใจกับเราไหม เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย เท่าไหร่ครับ
20 บาท
อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้าที่บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ ฝนตก แม่เจ้า ตกก็ยังจะขึ้นนะครับ เผื่อโชคดีเนาะ ฟ้ามันอาจจะเปิดก็ได้ ดูทางขึ้นนะครับ โคลนเละเลย ไม่รู้เสื้อเหลืองนี่จะขึ้นไหวหรือเปล่านะ
ไหว
ขึ้นมาสัก10 เมตรครับ หอบกันแล้ว
760 เมตรเอง เกือบโล
ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับตอนนี้ ยังตกเรื่อยๆ จะขึ้นไปดูฝนหรือจะไปดูวิวไม่รู้ครับตอนนี้ ข้างบนฟ้าเปิดบ้างไหมครับ
ไม่เปิดค่ะ
ปิดเลย
ค่ะ แต่ก็สวยค่ะ
อ๋อ
เห็นวิวไหมคะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่มาแล้วขึ้นไปเถอะค่ะ เพื่อนอยู่เยอะเลยข้างบน
เออ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
น่าจะเห็นแค่ป้าย ขึ้นไปดูฝนมาครับ
เป็นคนแรกเลยนะไปตั้งแต่ตี 5กว่า
อ๋อ
แต่ตอนนี้มีคนอยู่แล้วสัก
เออ
30-40 คนครับ
อ๋อ คนเยอะอยู่เนาะ
ไปถ่ายรูปป้ายหน่อยแต่ก็ไม่เห็นแต่หมอกนะครับ ไม่เห็นวิวอะไรหรอก
ไม่เห็นวิวข้างล่าง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ระวังนะครับลื่นหน่อย
ครับ
ค่ะ
ไงเสื้อเหลืองไหวไหม
ไหว ไหวแต่หอบแล้ว
คนทยอยลงกันแล้วครับ ตอนนี้ อากาศน่าจะไม่เปิดแล้ว
โอ้
ขาวโพลนเลย เหี่ยวอีกแล้วทริปนี้ <laughs> เที่ยวหน้าฝนนี่ก็ต้องทำใจนะครับ บางทีโชคเข้าข้างก็อาจจะเจอวิวดีบ้าง แต่ถ้าโชคไม่เข้าข้างก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> วัดดวงกันไป อาศัยมาออกกำลังกายเนาะ อยู่บ้านขี้เกียจก็ เดินออกกำลังกายแถวป่าแถวดอยนี่นะครับ สนุกสนานกันไป ดูหมอกข้างหลังนะครับ บอกเลยว่าหนามาก ลมค่อนข้างพัดแรงนิดนึงนะครับ ไปเสื้อเหลืองไหวต่อหรือยัง เห็นไหมครับตัวอะไร
ทากเหรอ เฮ้ยตัวมันติดเสื้อเขานี่ตัวมันติดเสื้อเขา กางเกงก็มี
เอาละครับ เอาละครับ
นี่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 เนี่ย
ไหน
ไม่ใช่เหรอ
เอาละครับ เจอทากบุกแล้ว วิวไม่มี อยู่กับทากกันไปก่อน
อืม อืม ดีนะใส่บูทมา คิดไม่ผิด
เริ่มกินเลือดละ ตัวใหญ่แล้วครับน่ารักดี <laughs> หนอนน้อย กินเลือดเรานี่ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการสู่ภูชี้ฟ้าในวันที่ฟ้าไม่เปิดนะครับ
ชี้ฟ้า มีแต่เมฆหมอกฝน ขาวโบ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นปกติเนาะ เที่ยวมันก็ ธรรมดาแหละ วัดใจวัดฟ้าวัดฝนกันไปนะครับ
เปียกหมดเลย
ดูวิวฝั่งนี้ประเทศไทยนะครับ นี่ไปหมุดประเทศไทย มาเราจะพาไปชมอีกหนึ่งประเทศนะครับ ฝั่งนี้คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ วันนี้เรามาประเทศลาวนะครับ ขอทักทายเพื่อนบ้านหน่อย สบายดีประเทศลาว
สบายด
อยู่นี่นะ
ี
เรามาเที่ยวต่างประเทศนะครับวันนี้ ถ้าเห็นมองก็เห็นขนตาเปียกหมดเลย <laughs> ชื้นมากเลยตอนนี้ ระแวงเดียวครับระแวงทาก
กลัวทาก
เข้ารองเท้า แต่นี้โชคดีนะครับ ดูใส่บูทมานี่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ของผมนี่ นั่นไง นั่นไง
ทำไงอะ
หนึ่งดอกครับ
เฮ้ยตัวแล้วทำไงออกอะ อุ้ย ไม่เจ็บเหรอ
โดนไปแล้ว ถ้ารู้สึกแบบ คันๆนี่น่าจะโดนแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เปิดหากันใหญ่ <laughs> มาบริจาคเลือดครับ สภากาชาดต้องการตัวด่วน โคตรสวยเลยเว้ย ไม่ใช้แรงครับ ใช้ ข้อเท้า หนาวกันไหมครับ หนาวไหม หนาว ตื่นแต่เช้าแล้วครับ กินข้าวก่อนเลยครับ ไก่ อร่อยไหมครับ อร่อย สดชื่นครับ เช้าๆกินอะไรร้อนๆเนาะ หลังจากไปดู หมอกและก็ฝนบนภูมาครับ กลับลงมาก็ อะไรร้อนๆแบบโหชื่นใจมาก อากาศมันดีจริง แต่วิวมันไม่มีครับ
วิวหมอก
ก็ได้ฟีลอีกแบบหนึ่งเนาะ เรากินข้าวเช้ากันนะครับ ลุ้นว่าจะมีอะไรกินเนาะ เดี๋ยวติดตามกัน ไปทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ วันนี้ เราจองห้องพักพร้อมอาหารเช้าเนาะ
อาหารเย็นด้วย
อาหารเช้าอาหารเย็นนะครับ อาหารเย็นก็เป็นหมูกระทะ อย่างที่เห็นเมื่อวานครับ อาหารเช้าก็ เป็นข้าวต้ม มีผลไม้
ขนมปังผลไม้
มีแซนด์วิช มีผลไม้ มีแยม กาแฟ ชานะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ที่พักก็ไม่ได้แพงมากเนาะ แล้วก็การบริการถือว่าดีมากเลยครับ
ขนมมาแล้ว
ตอนนี้มีขนมหวานด้วยนะครับ ครับ ขนมหวานเป็น
สาคู
สาคู กะทินะครับ ใส่ข้าวโพด
ออก
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:12 น.นะครับ เริ่มทยอยเก็บของขึ้นรถนะเนาะเดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทาง
ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
สถานีสุดท้ายของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำพุร้อนแม่ขจานนะครับ
แม่ขจาน
หมดไป 2 วันเต็มๆนะครับ กับทริปภูชี้ฟ้าที่มองไม่เห็นวิวเลยครับ ที่ไปดูแต่หมอกและฝนนะครับ โอเคนะครับ ติดตามการเดินทางของเราได้เรื่อยๆนะครับเนาะ โดยการเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe
Subscribe
ข้างล่างให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะทำคลิปดีๆต่อไป แล้วมาติดตามการเดินทางของเรา
กันใหม่
EP ต่อไปครับ
Travelwithlove
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า